เฮ้ย อยากวิ่ง Ultra Marathon เหรอ นี่คือ สิบ ข้อที่ต้องรู้ก่อนสตาร์ท แก ฟังฉันนะ ถ้าคิดจะก้าวเข้าสู่สนาม Ultra Marathon หรือ Ultra Trail เนี่ย มันไม่ใช่แค่การวิ่งไกลธรรมดา แต่มันคือระดับ Extreme ฉันสรุปมาให้แล้ว สิบ ข้อนี้คือสารสกัดเข้มข้นที่แกต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไม่งั้นมีสิทธิ์เจ็บตัวสูงมาก หนึ่ง. สุขภาพต้องมาก่อนเลย ไปตรวจหัวใจเถอะ เรื่องนี้ซีเรียสสุดๆ เพราะการวิ่งเป็นร้อยโล หัวใจเรามันเต้นแบบมหาศาลจริง ๆ ลองคิดดูว่าวิ่ง ร้อย กิโลเมตร หัวใจเต้นเฉลี่ย ร้อยสามสิบห้า ถึง ร้อยห้าสิบห้า ครั้งต่อนาทีตลอดทาง ถ้าหัวใจมีปัญหาอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ตัว อันตรายโคตรๆเลยนะ ดังนั้นไปหาหมอเฉพาะทางเลย ตรวจหัวใจให้ละเอียด หรือหาค่า วี โอ ทู Max เก็บไว้ก็ได้ เชื่อเถอะ ลงสนามได้อุ่นใจกว่าเยอะมาก แถมสนามต่างประเทศหลายที่เขาขอใบรับรองแพทย์ได้ไหมนะ สอง. อย่าเพิ่งซ่า ต้องจบมาราธอนมาเยอะแล้ว ข้อนี้จำเป็นสุดๆเลยนะ แกไม่ใช่หน้าใหม่ที่จะโดดข้ามขั้นมา ultra ได้ง่ายๆ ควรจะเคยวิ่งมาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตรมาแล้ว สี่ถึงห้า งาน และมีประสบการณ์วิ่งมาแล้ว สอง ปีขึ้นไป ที่สำคัญคือมาราธอนเนี่ย แกควรจะทำเวลาได้ดีพอสมควรนะ คืออยู่ในกลุ่ม สี่ถึงห้า ชั่วโมง pace ประมาณ หก หก ครึ่ง หรือ เจ็ด เพราะในการวิ่ง ultra มันมีจุด cut off หรือเวลาตัดตัวที่โหดหินมาก เราต้องมั่นใจว่า speed เราไหวแน่ ๆ สาม. ต้องมีเวลาซ้อมอย่างน้อย หก เดือน สนาม ultra ส่วนใหญ่มันเปิดรับสมัครล่วงหน้า หกถึงเจ็ด เดือนหรือเป็นปีเลยนะ ซึ่งมันดี เพราะนั่นคือเวลาที่แกต้องวางแผนซ้อมคุณภาพ ทั้งวิ่ง ทั้งเข้ายิม ห้ามขาดการซ้อมเด็ดขาด ไม่งั้นนอกจากจะจบไม่สวยแล้ว สุขภาพพังแน่นอน สี่. หาโค้ชหรือเพื่อน train คู่กันไว้ การซ้อม ultra มันเหนื่อยและกินเวลานานมาก แถมมีโปรแกรมโหดๆ อย่างการวิ่ง back to back คือวิ่ง long run สามสิบห้า กิโลเมตร หรือ สี่สิบ กิโลเมตร ติดกัน สอง วัน การซ้อมคนเดียวมันอาจจะดี แต่ถ้ามีโค้ชหรือมี buddy ที่ลงสนามเดียวกันแล้วซ้อมไปด้วยกันเนี่ย จะช่วยเป็นแรงกระตุ้น แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และเป็นกำลังใจให้กันได้ดีสุดๆ เลยล่ะ ห้า. วางแผนชีวิต การเงิน การลาพักร้อนให้ชัดเจน แก Ultra Marathon เนี่ยไม่ใช่กีฬาราคาย่อมเยานะ ทั้งค่าสมัคร ค่าเดินทาง ค่าที่พัก ต้องใช้เงินไม่น้อยเลย ดังนั้นแผนการเงินต้องมาก่อนเลยนะ ถ้าทำงานประจำก็ต้องดูวันลาพักร้อนด้วย สรุปคือ แกต้องบริหารทรัพยากรทั้งหมดที่มีให้เกิดประโยชน์ที่สุด ดังนั้นลองเขียนแผนทุกอย่างลงบนกระดาษดู จะได้เห็นภาพรวมชัดๆ หก. เรียนรู้เรื่องอุปกรณ์ให้เป็นเรื่องส่วนตัว นักวิ่งมือใหม่จะหมกมุ่นอยู่กับอุปกรณ์มากเกินไป ทั้งของจำเป็นและ mandatory gear หรืออุปกรณ์บังคับ แต่จำไว้เลยว่าของที่คนอื่นใช้แล้วดี อาจจะไม่เหมาะกับเรา ดังนั้นแกต้องสร้างความคุ้นเคยกับอุปกรณ์เหล่านั้นด้วยตัวเองเลยนะ ลองใช้ headlamp หรือไฟคาดศีรษะ เป้น้ำ รองเท้า เสื้อผ้าในการซ้อมจริง เพื่อรู้ว่า อะไรคือภาระ อะไรคือของที่ใช่สำหรับแก เจ็ด อ่านคู่มือสนามให้เหมือนติวข้อสอบเลย นี่คือการติวก่อนไปเจอของจริงเลยนะ แกต้องเข้าใจสนามให้แจ่มแจ้ง ทั้งเรื่องเกณฑ์ความสูงต่ำ ขึ้นเขาลงเขาแค่ไหน จุดบริการ จุดพยาบาล จุด cut off จุดฝากของ รวมถึงภูมิประเทศและสภาพอากาศ การรู้ข้อมูลพวกนี้จะทำให้เราวางแผนการวิ่งได้มั่นใจขึ้นมากเลย แปด ถ้ามีทีม support หรือ run crew จะดีงามมาก ถ้าลงสนามใหญ่ ร้อย ไมล์ที่ต้องวิ่งข้ามวันข้ามคืนเนี่ย การมีทีม support ที่คอยดูแลและช่วยเหลือเราตามจุดที่สนามอนุญาตจะดีมากๆเลยนะ พวกเขาจะคอยเตรียมของให้ และที่สำคัญคือเป็นกำลังใจที่ดีที่สุด ลองเล่าเรื่องนี้ให้คนในครอบครัวฟังสิ อาจจะเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆของครอบครัวเลยก็ได้นะ เก้า ฟังเสียงร่างกาย ถ้าต้องหยุดคือต้องหยุด ข้อนี้ยากที่สุด ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจระหว่างวิ่งเนี่ย สิ่งที่ช่วยเราได้ง่ายที่สุดคือความปลอดภัย เรามาวิ่งเพื่อสนุกนะ ถ้าต้องบาดเจ็บหนักหรือเสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพในระยะยาวเพื่อแลกกับการไม่ ดี เอ็น เอฟ หรือ did not finish เนี่ย ไม่คุ้มเลย ดังนั้นคุณสมบัติที่สำคัญของ Ultra Runner คือต้องเข้มแข็งทั้งร่างกาย จิตใจ และต้องมีความฉลาดทางอารมณ์ มีเหตุผลในตัวเอง สิบ อย่าลืมเขียนบันทึกเก็บไว้หรือ Race Note การวิ่ง Ultra เนี่ยมันคือการเอาชนะตัวเองครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยนะ มันจะมีทั้งเรื่องราวที่ประทับใจ และเรื่องที่ผิดพลาดเต็มไปหมดเลย การเขียนบันทึกอย่างละเอียด จะทำให้แกได้ทบทวน แยกแยะ แล้วนำไปปรับปรุงให้การวิ่งครั้งหน้าดีกว่าเดิมมากๆเลย เอาละถ้าแกพร้อมทั้ง สิบ ข้อนี้แล้ว เจอกันที่จุดสตาร์ทเลยนะ ไม่ว่าสุดท้ายแกจะหลงใหลในเสน่ห์ของมัน หรือเกลียดกีฬานี้ไปเลยก็ตาม ถือเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่น่าภูมิใจ